สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง เสียงแว่วๆมาอีกแล้วเด้อ อันนี้คือเสียงไผน้อ อ่านตัวเองยังบ่ฮู้ชื่อตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตลกตลก เสียงนางเอกสายเดี่ยวมาอีกแล้ว อืม แม่น้องออมสินมาอีกแล้วจ้า แม่น้องออมสินมาอีกแล้วจ้า ก่อนจะเข้าเรื่องก็ขอ ขอบคุณที่ติดตามแม่ออมสิน คนไหนไม่เข้าใจ คนไหนเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ่เป็นหยัง ขอให้แม่แวะมาชม มาเงี่ยงหูฟังก็กดเลื่อนไปก็ดีใจแล้วเนาะ เออ นั่นแหละ เพราะว่าแม่ออมสินบ่ได้เว้าใส่ เอฟ ซี จักคนเด้อ คนใดแม่ออมสินก็บ่ได้ขอโทษขออภัยแหละ เว้าออกไปที่มันผิดพลาดอันใดก็ได้ขอโทษชาวโลก ขอโทษทุกท่านและทุกคนที่ผู้ใหญ่ผู้น้อยเข้ามาฟังเนาะ อันนี้ก็ขอย้ำหน่อยนึง บ่ได้ แต่ชาแนลบ่ได้มาแอบแฝงแม่ออมสินเด้อ แม่ออมสินแหละ เป็นคนขอพากย์ลงช่องเขาเอง อันนี้แหละ นี่มันแม่ออมสินบ่มีช่อง แม่ออมสินน่ะ คันสิเฮ็ดเองก็ปีนี้บ่พะ บ่ บ่เฮ็ดเด้ ปีนี้ เว้าบ่แน่ปีหน้าพี่น้อง ปีนี้ขอพากย์ลงช่องแต่ชาแนลก่อน มื้อใดเขาเบื่อบ่ให้ลงพู้นแหละ จั่งสิอย่ามาคุยกันเนาะ <laughs> สำบายดีเด้อ สำบายดีทุกท่านทุกคนเด้อ มื้อนี้ ให้มาดูธรรมชาติป่าปาม มีน้ำริมคลองพี่น้อง บันไดลงไปเนาะ มาเว้าต่อกันภาคที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้อง มาเว้าต่อ ก็หาสิฮอดตอน มันไปด่าข้อยอยู่จันทน์ เฒ่าแก่คนนี้พี่น้อง ข้อยออกจากนั้นมาเนาะ หาว่าข้อยนี่เอากุ้งลงบ่อเนิดพี่น้อง อืม ข้อยก็ออกมา ออกมาแล้วข้อยก็ไปอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่สวน ไปอยู่จันทน์ นำไปด่าข้อยพี่น้อง นำสองครั้งสามครั้งได้ไปด่าได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่านั้นได้ด่า โทรไปด่า โทรไปด่าคนงานเพิ่นเองนั่นแหละว่าคนงานเพิ่นน่ะหาคน โอ้ย เข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว อืม เฮาก็ฮู้ว่าคนใดเป็นคนใดเนาะ อืม เข้าใจผิดแล้วว่าเขาหางานให้ เฮาไปถามเอง ถามกับโตเฮียหลามเอง เฮียหลามบอกว่า เออ เขาสิมาเช่าบ่ เขาต้องการคนงาน ข้อยก็ไปเลย พี่น้อง เพิ่น เพิ่นสิคิดว่าแต่ข้อยสิบ่มีปัญญา เออ อย่าไปคิดซะ ไป ไป อย่าไปคิดซะ อืม คนเฮามันเบื่อได้ มันก็เดินหน้าได้ อืม คันว่า อืม เกลือเกิดเป็นหนอนน่ะนะ เกลืออยู่ไสว่าเกิดเป็นหนอน บ่แม่นเกลือบ้านตัวเองบ่เกิดเป็นหนอนน่ะ นั่นแหละ บ้านตัวเองนั่นแหละ ครอบครัวตัวเองนั่นแหละ อืม คันว่าเถ้าแก่ อันเถ้าแก่นี่คนคนนี้เว้าว่า ลูกน้องแต่ละคนนี่ เป็นหนอนทุกคน เกลือเป็นหนอน เกลือเป็นหนอน ป๊าดโต เกลือบ้านกูบ่ได้เคยเป็นหนอนดอก คันเกลือบ้านมึงแหละเป็นหนอนอยู่ เออ เฮ็ดเองทำเองค่ะ เป็นหนอนใหญ่ หนอนขนด้วย มันเจาะกินตับ มันเจาะกินไต เจาะกินสมองจนบ่เหลือหยังแล้วคุมื้อนี้ เหลือหยังอะ อือ ลำมันก็บ่เหลือแล้ว มันกิน ลำเหยาะลำยานน่ะ <laughs> มันสิแห่นกินกระดูกมึงแหละ มันสิแห่นกินให้มันบ่เหลือหยังมันเว้าผ่านมา มันสิแห่นกินเนื้อ สิแห่นกินหนัง เวลามันเครียดมาค่ะ มันเว้าอะ อีผีดิบเว้าใส่ค่ะ เว้าใส่แก่ๆคนนี้นะ มันสิแห่นกินเบิด เนื้อหนังให้มันยังเหลือแต่กระดูกร่อนๆพู้น สิกินให้หมดแล้วจึงสิกลับลาวมันว่า <laughs> กินเบิดแล้วบ่ กินเบิดแล้วบ่ เออ ใกล้สิได้กลับลาวแล้วเนาะ เออ กลับมีบ้อง มีหม้องอยู่แล้วบ่ มีหม้องอยู่แล้วบ่ เงินล้านเงินแสนน่ะไปปลุกไว้แล้วบ่ อนุหาสนะ อืม ปลุกไว้แล้วบ่ แม่นเขาไล่หนี แม่นเขาทุบทิ่มแล้วบ่ ไปปลุกใส่ดินลัดดินดินหลวงอยู่อั่น อันแถวซิโนค่ะ อืม กูไปแวะเบิ่งค่ะ คือว่าเตะเสะและเฮือนมึงค่ะ <laughs> มึงว่ากูบ่เห็นเฮือนมึงติ เขาพาไปเบิ่งเรียบร้อย เฮือนมึงบ้านมึงส่องมึงนะ อีผีดิบ อีผีดิบ มึงอย่าอวดทั่ง อย่ามึงอย่าอวดมี อย่ามึงอย่าอ้ำ มึงอย่ารวยหลาย อืม ตอนนี้มึงร่ำมึงรวย เดี๋ยวมึงก็สิตกทุกข์ได้ยากอยู่ดอกลูกหลานมึงหลาย เดี๋ยวนี้ อืม มึงก็ยังสิฮู้อยู่ดอกว่าความทุกข์กลับคืนมาหามึงมันสิเป็นแนวใดอีกครั้งหนึ่ง อืม ผ่านมึงมึงมามึงก็ทุกข์บ่แห้งละ เอาผัวเขาแล่นหนีอะ ผ่านมามึงก็ทุกข์บ่แห้งละ พาผัวเขาแล่นหนีหัวซุกหัวซนผัวเขาก็อดร่ำอดรวยอดหั่งอดมี ขี้ทุกข์เตี้ยๆดำๆพ่อเฒ่านั่นก็สุเจ้าเอ้ย คันคือข่อยนี่ขี้ร้ายคือข่อย ข่อยก็ยังบ่กิน บ่ได้ว่าสิให้มาข้ามขาข่อย ขี้ร้ายย่างก็งึมงับงึมงับย่างก้มหน้า เออ คันว่าเออมีรถเก๋งบ่ มีรถจักรขี่บ่ มีเฮือนสองชั้นสามชั้นบ่ เออ ก็พอเอาอยู่ผัวเขาก็ได้ อันนี้ทุกข์สิตายก็ยังไปดึงเอาผัวเขามา โอ้ย เขาเลิกฮักแพงกันแท้ๆ เพิ่นไปดึงเอามา เออ จักขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายแหละสุเจ้าเอ้ย บ่มีผู้เอา <laughs> จักขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายแหละสุเจ้าเอ้ย บ่มีผู้เอา เออ ก็เลยไปดึงเอาผัวเขามา ก็เบิ่งเอาแหละ ก็หาสิมาดี ดีๆขึ้นมาอยู่กับเฒ่าแก่คนนี้แหละ ว่าแต่ของกู อันนี้ก็ของกู กู กู้อยู่หั่นแหละ เป็นนกเขากู้อยู่หั่นล่ะ เจ้าของเขาเขาบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดว่าว่าอันอีผีดิบนี้ว่าเป็นของกู อืม อันนี้แหละว่าเขาเรียกตุ๊กแก ตุ๊กแกนั่นแหละเกาะอยู่หั่นล่ะ <laughs> บ่บ่มีทางไปบ่มีทางไป เป็นตุ๊กแกเกาะอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืม ว่านี่ลิคุณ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  กูนี่ละคุณกวกมึงหยังแน่ มึงพอได้แหละ อืม ไปเว้าอยู่ไสก็ว่ากูนี่ละคุณ มันบ่แม่นกูดอก เอายาฆ่าปูลงบ่อกูบ่อเนิร์ดมึง มันบ่แม่นกูดอก ครอบครัว เฮือนของพวกมึงเองสารวุ่นวุ่นวายเอง ช่วงนั้นน่ะ หาแต่คนเนียแย่ง อีผีดิบยกยก เป่าหูแล้วก็ไปด่าลูกน้องแล้วก็ไล่ออกลางคนก็เป่าหู คนนี้ก็ไปเล่าไล่ออก เป่าหู บักเป้าแล้วก็ไปไล่ออก เป่าหูย่าย่ายุบ อืมป้าย่ายุบในนั้นนี้ก็ไล่เราออกอีกพี่น้อง อืม อีอันนี้ได้ อีขวงอันนี้ค่ะ มันอยากเป็นใหญ่เป็นเต มันบ่ได้คือลุงนั้นดอก อืม แยบแยกตำแหน่งเขามันขวงสุดยอด พวก เอฟ ซี ที่น่ารัก เป็นจังไดคือบ่มาลมพัดตึงเลย คือบ่พากเงินให้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเลย พากมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำเด้อพากมาให้มันกินนะ มันคนทุกข์คนยากได้เจ้าเอ้ย พากมาให้มันกินหลายๆพวกสองโตให้มันกินเหล้า ให้มันเป็นตับแข็งให้มันตาย <laughs> พากมาให้มันกินหลายๆ เจ้ายังบ่ฮู้ดอก มันร่ำมันรวยจะได้เงินทองมันหลายได้พี่น้องเอ้ย เงินทองมันหลายได้ เป็นล้านเป็นแสนเป็นโกด อืม มึงแน่มันสร้างเฮือนมันน่ะ สี่ห้าชั้นแล้วอยู่ลาวไปเบิ่งแน่รถเก๋งรถเบนซ์มันซื้อจอดไว้ <laughs> มันจอดซื้อเรียนกันเป็นแถวพี่น้อง อืม แม่นเว้าดอก บ่แม่นเว้าดอก คันบ่เชื่อนี่ ปีหน้าเมื่อรถกับแม่ออมสินสิพาเมื่อเบิ่ง อืม เอฟ ซี คนใดก็ได้ อืม เฮือนอ้ายข้อยมีรถนำส่งพาไป บ่ได้อวดร่ำอวดรวยดอก พอมีขี่ คือมันนำสิน บ่อยากเว้า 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 แต่งเติบเหมือนอ้ำ <laughs> ว่าเบิ่งตัวจริงแน่ ปานอันปากกับปานก้นขี้ควาย หูดังกับหูดังควาย <laughs> แม่ไปทางไหนแม่ อายุห้าหกสิบไปเรียกเขาแม่ติอ้วแหวะทุย อืม อยากจะอ้วก อืม เอิ้นแม่เขาฝากเงินให้กินแม่เขาจักว่าสวยงามกว่ามึงก็บ่ฮู้จักแหละ อืม บาดเขาเอิ้นเพิ่นว่าอีกุ้ง อีบ่อกุ้ง อีเฒ่า อีเหี่ยว ป๊าดตกกูขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อคนที่ว่าอีผีดิบนี่อีเฒ่า อีเหี่ยว มันเว้าใส่ข้อยนี่ คือ คือสุเจ้า คือสุเจ้าอั่น เว้าใส่มันคุมื้อแหละ มันเว้าใส่ข้อย เอ้ย เอ้ย บักนาย มึงหาเอาผู้เมียเฒ่านะ เออ ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย โอ้ย มึงเอาได้จั่งใด ผีสี่คนบัดนี้ โอ้ ผีสี่คนคือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย อืม ว่าแต่นี่เลยคุณนี่เลยคุณเฒ่าแก่คนนี้ค่ะ นี่เลยคุณพี่สังเด็กกระดอแท้นี่เลยคุณพี่สังเด็กกระดอแท้มันมีความจริงบ่เอาความจริงออกมาเว้าเลยว่ากูเป็นคนเอายาฆ่าปูลงค่ะ เออ กระโตงเฮือนมึงหั้นแหละเอาลงเอง เกลือเฮือนมึงหั้นแหละเป็นหนอนเป็นบิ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 จื้อมึงกินอยู่หั่นล่ะเออหนอนก็หนอนใหญ่หนอนมันออกบ่ได้มันจื้อกินอยู่หั่นล่ะคันมันกินบ่เบิดนี่มันคือสิบ่ออกหนีจากมึงดอก สิบอกไว้ให้เอาบุญซะสิบอกเว้าไว้ให้เอาบุญซะอืมถ้าเอาแหละ อันน้อยเราก็ขายที่ขายทางลูกน้องแต่ละคนเราย้ายให้ดอกยังคือว่ายังดำสองครอบครัวบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> คันอีหม้อเอ่อคันอีผีดิบนี้บ่ตายนี่คือสิบ่มีดีดอกลูกน้องอะเขาคือเขาสิหนีเบิดทุกคนดอกแม้แต่ลูกหลานเหลนเขาก็บ่อยู่ดอกพี่น้อง เอาโจะไว้ก่อนเนาะกำลังมันพี่น้อง ไว้ต่อ ภาคที่สิบแปดเนาะอย่างนี้ก็ขอฝากลง ช่องแต่ Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ Channel บ่ได้แอบแฝงเด้อให้เข้าใจว่าแม่ออมสินก็บ่มีช่องเนาะแม่ออมสินเป็นหยังบ่เฮ็ดช่องเองยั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 งให้ลูกเรียนจบก่อนบ่มีไผอ่านหนังสือน้อยคนเม้นมันมาบ่ฮู้จักเนาะขอขอมกขอบใจเด้อบ๊ายบายขอมีแต่ความสุขความเจริญ